สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวอองสุรีนะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะเรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จะมา เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ โป่งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ พาดข้ามสี่เส้นไปนะ นี่นะคะ จับพาดข้ามสี่เส้นไป พาดข้ามสี่เส้นค่ะ จับพาดข้ามสี่เส้นไปนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายนะ เอาเส้นนี้ค่ะจับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สี่ นี่ค่ะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วก็สอดลอดสามเส้นไปหนึ่ง สอง สามนี่ค่ะ จับสอดลอดสามเส้นไปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับริบบิ้นมาด้านนี้ พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะสอดรูถัดมานี่ค่ะลอดสองเส้นนะคะ นะดึงลงมาแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ตรงกลางนี้เป็นรูตอนที่เราสอดตอนที่เราดึงนะคะดึงให้แน่นๆนะถ้าจะไม่ให้เป็นรูนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสีสีละแปดเส้นนะคะ จับมานะเอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะสีชมพูไว้ด้านบนค่ะจับปลายริบบิ้นให้เสมอกัน สอดเข้าไป สอดเข้าไปให้สุดเลย นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะแล้วก็จับตะแคงมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้าน หลังแบบนี้นะคะ แล้วก็พับมาด้านหน้าค่ะบิดเป็นกลวยมานะคะจับปลายทั้งสองเส้นนะสอดลงไปรูนี้ นะคะ นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ สอดลงมานะคะ นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ แล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นนี้ออกมานะคะ จับพับโค้งลงมานี่ค่ะ สอดลงตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ให้เหลือ สองจุดห้าถึงสาม เซนนะคะ กะเอานะคะ ตอนนี้ให้เหลือแค่พอสอดขึ้นไปได้นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวอองสุรีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ